ครับมาครับ ลงแหครับ เพิ่งจะทำความสะอาดเสร็จนะครับสามชั่วโมงครับไม่น้อย <laughs> สองคน <laughs> สุดยอดกันจริงๆนะครับวันนี้ มาเล่นกันดูยังไม่มีใครลงนะครับตรงนี้ เราเป็นคนกินคนแรกนะครับ เราจะได้ขนาดนี้เพิ่งจะรื้อเสร็จแล้วก็มานั่งดูปลา
เมื่อย
นะครับเมื่อย เหนื่อยเหนื่อย
เมื่อย
<laughs> นั่งพักแก้เหนื่อยก่อนไม่ไหวแล้วนะครับ
ฟันแหงอะไร ก็ก็
<laughs>
ยังชอบไงเบิ่ง
ปวดแขนกันเลยทีเดียวนะครับวันนี้ กว่าจะรื้อเสร็จหญ้าก็เยอะนะครับดูสิ ครับ
เอาไว้ข้าวไว้
มันเป็นใบไผ่แล้วก็ใบไม้ ครับ ลงมานะครับ ก็เลยต้องเหนื่อยหน่อยนั่งพักเหนื่อยกันก่อนครับ ไม่ไหว ปลาก็พอมีอยู่นะครับเห็นแวบแวบอยู่ ตัวใหญ่ยังไม่ขึ้น
อืม
ด้วยความเมื่อยล้าเมื่อยล้าเมื่อยล้าเหน็ดเหนื่อย ฮะ
เตรียมเตรียมเตรียม
ฮะเตรียมไป จัดมัน
เตรียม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 
ฮะ
เตรียม
เอาใดก็ว่ากันไป
เตรียมแห้งเนี่ยไป กลางดังเรื่อง กลางไปแล้วกลางดัง
ดังๆใช่บัน
กลางไปกลางดังหัน
คุณบ่ สิไปกลางดังมองเหลือบมันบ่ สองเหลือบสิคุ้มไปเลยบ่
เอาพื้นนี้ลงเลย
บ่ เอาเดี๋ยวแต่ว่าจัดมัน
พื้นนี้ลงไปกลางเลย บ่เลย พื้นนี้ลงกลางเลย มันก็อยู่ เมาเมาเมาอยู่
ตองเท่า
อืม
เอาจะไปจัดมัน
เลย วันวันเลย
ไปลงไปจัด จัดมองได้จัดหลวดตามบาย ตามสะดวก
กลางกลาง กลาง กลางดังกลางดัง
เราจะไปกลางกัดตรงที่มันเป็นปากเป็นโพรงนะครับ เป็นโพรงดินนะครับ ไปครับจัดครับ เราก็ต้องลงสุดท้ายอยู่ดีเหมือนเดิมนะครับ การลงของเรา <laughs> ขออนุญาตนั่งพักเหนื่อยแล้วก็นั่งถ่ายก่อน <laughs> มีที่ท่วมหัวอยู่ที่หนึ่งนะครับตรงกลางตรงปลายไผ่นะครับ น้ำ ถึงคอพอดีนะครับ น้ำจะลึกถึงคอพอดีตรงนั้นนะครับ แล้วก็ตรงนั้นจะมีโพรงดิน ให้ปลานะครับ นะครับ ตรงเมนจะมีโพรงอยู่นะครับ เขาจะไปกาง แหไว้นะครับ กัน กันแหเข้าโพรงนะครับ กันปลาเข้าโพรงที่ไม่ใช่กันแหเข้าโพรง <laughs> พูดผิดจนได้นะเราเนี่ย <laughs> ครับนะหวานไปครับ นี่แหละครับวิธีของการหาอยู่หากินของเรานะครับ การลงแห ก็ต้องทำไปตามที่ มากี่คนเราก็ต้องอ่านเกม กันในการที่จะทำนะครับนะครับ เราก็จะกางแหออกนะครับ นั่นนะครับ เอาเป็นโพรงเป็นโพรงกันเลยทีเดียว ครับ นั่นนะครับตรงน้ำลึกครับ เห็นไหมครับ เมตรกว่าเมตร สี่สิบห้าสิบนะครับเมตรน้ำตรงนั้น โอ้ดึงเอาบนทั้งสองโพงเลยบ่ เอาเลยจัดเลย จัดเลยจัดเลย ได้สองโพงแห่งดีครับ กันไว้ เอาพ่วงเดียววัน นี่กัดต่อไว้ว่าโค้งลูกหนึ่งเดี๋ยว จัดการต่อไว้ นะครับเราก็จะทำการตรงนี้ครับนี่ครับ ต่อไม้ตรงนี้มันจะมีโพรงโพรงหนึ่งอยู่ครับ เราก็จะตรงนี้นะครับไปครับ ครับปิ้งปลากินเที่ยงนะครับ ปิ้งปลาแซ่บๆนะครับอีกคน รออยู่โน่นผมมาปิ้งปลานะครับ อพอได้กินแค่นี้ครับปลาขาวไม่เยอะครับตรงนี้นะครับ หวานจนรอบก็ได้ปลาแค่นี้ครับปลาขาวนะครับ ส่วน อื่นก็เดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีว่า <laughs> ได้อะไรบ้าง <laughs> เออนะครับ ไม่ค่อยมีนะครับ ปลา มันมีแต่ปลาใหญ่มันก็เลยไม่มีปลาเล็กมั้งครับ แต่ยังไม่ได้ตัวใหญ่สักตัวนะครับ เราก็เลยต้องกินข้าวก่อนครับไม่ไหวแล้วครับสู้ไม่ไหว เหนื่อย นะครับปิ้งปลากินข้าวกันก่อนนะครับ จัดไปแซ่บๆกันนะครับ ปลาลมควัน <laughs> ทานยังไม่มีเท่าไหร่นะครับเราใส่ก่อนทานเลยครับหิวจัด <laughs> นะครับอู้แต่วันนี้แดดร้อนจริงนะครับพี่น้องครับ แดดนี่ไม่ธรรมดานะครับ นี่ขนาดนั่งอยู่ในร่มยังร้อนเลยนะครับ อากาศร้อนแบบนี้สุดยอดครับวันนี้ ร้อนจัดจ้านเลยทีเดียวนะครับ อากาศมัน อบอ้าวนะครับ เมื่อวานนี้ก็อบอ้าวแต่ไม่ตกนะครับวันนี้ก็ แดดเปรี้ยงกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงกันนะครับ ฮะ ดูไปเรื่อยๆครับ ปิ้งปลากินกันดีกว่านะครับ เมื่อปลามันไม่ค่อยได้ <laughs> แต่มันเป็นโขดหินโขมกเคเมกนะครับมันไม่ทันปลานะครับ ก็เอาตามสภาพที่มันจะได้แล้วกันนะครับ ในการหาอยู่หากิน ไม่เคยห้าวไม่เคยห้าว ตองบ่พ่อตองบ่ ค่อยๆกินไปนะครับทำไป <laughs> อากาศร้อนๆเราจะไหวแค่ไหนอย่างไรนะครับ เสียงเปลี่ยนเลยเหนื่อย หอบนะครับ มันร้อนมันอบอ้าวนะเมื่อเลยมีการเหนื่อยหอบนะครับ ซึ่ง แดดร้อนจัด ทีนี้ครับต้องสู้ครับวิธีบ้านๆหาอยู่หากิน จะเป็นอย่างไร เราก็ยังต้องสู้กันต่อไปนะครับ โอ้ย แผลเต็มมือเลยอย่าให้ดูดีกว่า แผลเต็มมือเลยเล็กๆนะครับ นี่ครับอันหนึ่งเจ็บๆอยู่ตอนนี้นะครับ เจ็บมากเลย สงสัย ปลายของไม้อาจจะทิ่มเอานะครับ ก็ยังมีแผลอยู่ครับ อะไร สู้ๆกันต่อไป ใกล้จะสุกแล้วครับปลาของเรานะครับ ที่การหาอยู่หากิน บันบอนสู้กับแดดสู้กับแดดนะครับ มันจะเป็นอย่างไร ทำตรงไหน มันบ่บ่อนเลยป่ะเย็น เช้าเมื่อยกินข้าวที่ ปลาคอตัวหนึงก็อยู่นี่แหละว่านมันหันมันก็ถือมันก็แล่นออกแหอยู่มันหันนี่ วิ่งวายอยู่นี่ไปแล้วซิดวิ่งวาย นะครับกิน ข้าวกับปลา มีขนมนะครับวันนี้ มีขนมแซ่บๆครับ <laughs> เพราะว่ามีขนมหรือเปล่าครับที่มีหมานครับวันนี้ <laughs> ทีมงานบอกมีขนมกินเลยไม่หมาน <laughs> อ่าสักวันเถอะ
อืม อืมอืม
ปิ้งปลาก็เดี๋ยวจะแซ่บให้ปู่ครับ ปู่มันๆนะปู่นะ ครับ
อืม
โซเอ็นเข้าไปครับ แซ่บๆโอ้เขาก็ติดมือบาดเนาะ
อื
ขาคือดอก
ม
เขาก็เตื้อยผมได้สิทธิ์เดียวนี่
เอา อืม อืม
โอ้จำนี่ก็แซ่บแล้วเอาละ ความแซ่บของการกินข้าวปลา
อืม ปลา
กินอยู่เงี้ยนบ่ได้แซ่บปานนี้เด้อ
อืม มา อืม อืม
ตัวเล็กก็ไข่ครับ ตัวเล็กก็ไข่ครับ ดูไข่ครับดูไข่
อืม
ไข่ปลาครับไข่ปลา แต่ข้าวปั้นไม่ได้นี่สิครับ ข้าว สงสัยอากาศจะร้อนจัดครับข้าวเตื่อยนะครับ สุ่มอ่ะ
อืม นี่ครับ
อากาศมืดครึมครับมืดครึมแล้ว
ไก่ไก่จะเวลาลูกเจ้า
อืม
เวลาที่ห้อง นี่ยังที่ห้องบ่ายสอง
อืมก็กบห้อง โตทีมีเสียงกบอื้ออ้าววับวับเนาะ นี่ที่แมน
ท่านก็ไป
บ้า มันนั่งเป่าป่าก็ยังมีห้องอยู่เว้ย แล้วนี่ก็ได้ตัวยังไง ทางนี้ลงไปนี่
อืม อืม
เอาขนมเป็นผักครับขนมเป็นผัก ผักหวานหวาน
อืม
พอตัวหนึ่งขึ้น ไปไหมไม่แกแดอยู่ บุ๊บ
อืม ขอไม่ถูก
ไปใส่จอบ คว้าไว้ใส่จอบ อืมไข่ครับมีไข่ ตัวว่างนั้นมันง่ายแล้วลูก เพราะตอนกูมามัน ไม่ขีดแล้ว
ง่ายอยู่
แดงดำหรอก
อืม อืม
ต้องว่าหรอก
อืม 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 ห้าน้ำ มันก็สุด มันก็สุด สุดใจกินปลา ใช่
แม่ไงความไม่ไปเนี่ย ถ้าย่ามาจอบบแลน จำแจ่วกับของหวานแล้วครับดูครับ บแลนเปลวแหหวานแต่มัน
อืม
<laughs>
ปลานุ่ม
เอาพื้นเผาเอาลงบนหรือเปล่า
เนี่ย
ข้าวหมดแล้วครับ ของหวานครับของหวาน แม่เกือบพอดีลาบผมนี่ปานนั้นแม่นบ่
อืม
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 อืม การลุ้นปลาคนละฝั่งนะครับ แต่กลัวคันครับลงไม่ได้ครับ <laughs> นะแซ่บๆกิน แจ่วกับของหวานข้าวจ้ำแจ่วกับของหวานครับ แซ่บๆโอ้ไข่ด้วยครับปลา นางครับ ไข่ ฮะ ไปแค่นี้แล้วครับ ครับ <coughs> มาสรุปผลงานกันดูครับว่า วันนี้ เราจะมาน้อยมามากในการ หาอยู่หากินของเรา อ่า <laughs> การหาอยู่หากินแบบบ้านๆของเรานะครับ ช่อน สี่ตัวนะครับ ปลาช่อนสี่ตัวนะครับ ปลาตองปลาตอง นี่ปลาตองแบบบ้านๆนะครับจะตัวเล็กอย่างนี้แล้วครับ ครับ หนึ่งสองสามสี่ ห้า ครับ หก เจ็ด ได้เจ็ดตัวนะครับ ปลาสลิดตัวหนึ่ง <laughs> อุ้ยสลิด มันตายหมดแล้วนะครับถ้าโดนแหมันจะอยู่ได้ไม่นานนะครับปลาตองแบบบ้านๆนะครับ นี่ก็เรียกปลาตองนะครับ บ้านๆมันจะไม่ค่อยทนนะครับมีแต่ตัวเล็กครับ อ่านะครับ ไม่ได้มีตัวใหญ่นะครับปลาตองนะครับ อ่า นะครับ ตัวเล็ก ลาบก็ได้อยู่แต่ว่าต้องใช้วิธีการในการทำยุ่งยากหน่อยนะครับ เออสลิดเอ๋ยสลิดเอ๋ยจะไปทำไม <laughs> ปลาสลิดก็ตัวใหญ่นะครับเนี่ย ปลาสลิดนะครับ นอกนั้นก็เป็นปลาหมอ ปลาหมอปลาหมอนะครับ ปลาหมอ สี่ตัวนะครับ ปลาหมอสี่ตัวนะครับ เห็นไหมวิธีแบบบ้านๆนอกนั้นก็เป็นปลาขาวนะครับเหลือจากปิ้งนะ นะก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินกันนะครับวันนี้ความหมานมีอพอได้อยู่ได้กินกันเลยทีเดียวนะครับมีไม่เยอะไม่มากไม่มายแต่ว่าก็พอให้ได้อิ่มท้องไปหลายวัน <laughs> ก็คงจะมีแค่นี้แล้วครับขอบคุณมากครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง ทุกคนทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับบ๊ายบายครับมีแค่นี้แหละครับวันนี้ครับ